สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการหาเลขออกซิเดชันกันนะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณ หาเลขออกซิเดชันนะคะ เราไปทบทวนความหมายของเลขออกซิเดชันกันก่อนนะคะ เลขออกซิเดชัน หรือ oxidation number หมายถึง ค่าประจุไฟฟ้าสมมุติของอะตอมหรือไอออนของธาตุ โดยคิดจากจำนวนอิเล็กตรอนที่ให้หรือรับหรือใช้อิเล็กตรอนร่วมกันกับอะตอมของธาตุอื่นตามเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้เกณฑ์การหา เลขออกซิเดชันนะคะ ซึ่งในเลขออกซิเดชันเนี่ยมันจะ ที่เราหาเนี่ยมันจะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันนะคะที่เราจะ มาหาเลขออกซิเดชันของมันนะคะ อันแรกก็คือเลขออกซิเดชันจะมาในรูปของธาตุสารประกอบหรือไอออนนะคะ ทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ธาตุคือ อะตอมของธาตุเพียงชนิดเดียวจะมีกี่อะตอมก็ได้นะคะเรียนเช่นแมกนีเซียมเนาะมีหนึ่งอะตอมก็เป็นธาตุละโซเดียม หนึ่งอะตอมอลูมิเนียมหนึ่งอะตอมอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นธาตุนะคะ ออกซิเจนโอโซนหรือกำมะถันหรือแก๊สคลอรีนหรือฟอสฟอรัสพวกนี้นะคะมันจะมีจำนวนอะตอมมากกว่าหนึ่งนะคะมากกว่าหนึ่ง นะคะ เราเรียกว่าธาตุหมดเลยมันจะมีกี่อะตอมก็แล้วแต่นะคะเราเรียกว่าธาตุ ส่วนอันที่สองนะคะสารประกอบสารประกอบ ก็คือธาตุ ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาทำยากัน อะตอมของธาตุอะไรก็ตามนะคะเรียนตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเมื่อทำยากันแล้วมันก็จะได้สูตรเคมีออกมานะคะอย่างเช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เอช สอง โอ ให้สองเนี่ยนะคะก็มีธาตุไฮโดรเจนกับออกซิเจนพอมาทำยากันปั๊บเราเรียกว่าสารประกอบ หรือเป็นลิเธียมไนเตรตโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตและก็แบเรียมฟลูออไรด์พวกนี้จะมีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิด นะคะมากกว่าหนึ่งชนิดก็คือตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาทำปฏิกิริยากันเราจะเรียกว่าสารประกอบนะคะ ส่วนไอออนนะคะจะเป็นอะตอมหรือกลุ่มไอออนก็ได้นะคะที่มันมีประจุทางไฟฟ้า ก็จะแบ่งเป็น ไอออนบวกหรือประจุบวกอย่างเช่นโซเดียมไอออนแคลเซียมไอออนหรือแอมโมเนียมไอออนอันนี้เป็นไอออนบวกนะคะ หรือเป็นไอออนลบอย่างเช่นออกไซด์ไอออน แมงกาเนตไอออนนะคะไดโครเมตไอออนแล้วก็เฮกซาไซยาโนเฟอเรตไอออนตรงนี้นะคะเป็น ไอออนลบ เพราะนั้นการหาเลขออกซิเดชัน เขาก็จะมาในรูปของธาตุสารประกอบหรือไอออน เพราะฉะนั้นพอนักเรียนเจอโจทย์นักเรียนก็ต้องแยกก่อนว่า โจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยธาตุมันเป็นธาตุหรือสารประกอบหรือเป็นไอออนนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาดูเกณฑ์กันเลยนะคะ ว่าเราจะคำนวณหาเลขออกซิเดชันได้ยังไงนะคะ เกณฑ์กำหนดค่าเลขออกซิเดชันนะคะ อ่ามาดูข้อแรก ข้อหนึ่งธาตุอิสระ ก็คือธาตุที่มันอยู่ตัวเดียวเดียวเดียวไม่เกี่ยวกับใครนะคะ ไม่ไปรวมตัวกับใครนะคะ เราเรียกว่าธาตุอิสระ มีเลขออกซิเดชัน number เป็นศูนย์เป็นศูนย์เสมอเลยนะคะลูก ถ้าเป็นธาตุพวกนี้ อันนี้เรียกว่าธาตุเนาะแมกนีเซียม โซเดียม อลูมิเนียม ออกซิเจน โอโซน พวกนี้เป็นธาตุหมดเลย อันนี้เลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ทันที ข้อสองธาตุหมู่หนึ่งในสารประกอบมีค่าเลขออกซิเดชัน number เป็นบวกหนึ่งเสมอ นะคะนักเรียนบวกหนึ่งเสมอเลยนะลูกตัวเนี้ย ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปสารประกอบกับตัวอะไรก็ตาม อย่างเช่นลิเธียมตัวนี้ก็เป็นบวกหนึ่ง โซเดียมก็เป็นบวกหนึ่งโพแทสเซียมก็เป็นบวกหนึ่งไม่ว่าจะเกิดสารประกอบกับ ตัวไหนก็ตามนะคะ ธาตุหมู่หนึ่งทุกตัวมีเลขออกซิเดชันบวกหนึ่งเท่านั้น นะคะ ข้อสามธาตุหมู่สองในสารประกอบมีเลขออกซิเดชัน number เท่ากับบวกสอง บวกสองก็จะเป็นแมกนีเซียม แคลเซียม เป็นบวกสองเสมอนะคะลูก เปลี่ยนค่าไม่ได้ นะคะ เปลี่ยนค่าไม่ได้ ข้อสี่ธาตุไฮโดรเจนในสารประกอบมีเลขออกซิเดชัน number เป็นบวกหนึ่ง อันนี้ไฮโดรเจน ถ้าทำกับสารประกอบ อะโลหะ ไฮโดรเจนจะเป็นบวกเสมอ บวกหนึ่งเสมอ ยกเว้น มาดูตัวยกเว้นกัน ในสารประกอบไฮไดรด์ของโลหะ ไฮไดรด์ของโลหะก็แปลว่า ไฮโดรเจนทำยากับโลหะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่หนึ่ง หมู่สอง หรือหมู่สาม เรียกว่าไฮไดรด์ของโลหะ จะมีเลขออกซิเดชัน number เป็นลบหนึ่ง นะคะ ไฮโดรเจนจะเป็นลบหนึ่งเมื่อทำยากับโลหะ จะเป็นบวกหนึ่งเมื่อทำยากับอะโลหะนะคะลูก ข้อห้า ธาตุออกซิเจนในสารประกอบทั่วไป มีค่าเลขออกซิเดชัน number เท่ากับลบสอง ในสารประกอบทั่วไป อย่างเช่นน้ำคาร์บอนไดคาร์บอนไดออกไซด์ หรือสารตัวอื่นๆที่มันมีคาร์บอนนะคะ เป็นองค์ประกอบยกเว้น ตัวนี้คือยกเว้น ยกเว้นออกซิเจนในสารประกอบเปอร์ออกไซด์ เปอร์ออกไซด์ก็คือทำยา กับไฮโดรเจน กับโซเดียม กับแบเรียมนะคะ จะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่ง พอนักเรียนรู้หลักการ นักเรียนก็จะหาได้นะคะ อาจจะไม่ต้องจำ ออกซิเจนในสารประกอบซูเปอร์ออกไซด์มีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้นะคะซูเปอร์ออกไซด์ก็คือออกซิเจนทำยากับธาตุหมู่หนึ่ง นะคะเป็นสูตร เอ็น เอ โอ สอง หรือ เค โอ สอง นะคะออกซิเจนจะมีเลขออกซิเดชันนัมเบอร์ลบเศษหนึ่งส่วนสอง หรืออันที่สามออกซิเจนทำยากับฟลูออรีนออกซิเลขออกซิเดชันของออกซิเจนจะกลายเป็นบวกสองเพราะนั้นออกซิเจนมีค่าเป็นบวกได้นะคะนักเรียนแต่ว่ามีตัวเดียวคือทำยากับฟลูออรีนในสูตรนะคะ โอ เอฟ ห้อยสอง ออกซิเจนจะเป็นบวกสองนะคะ ข้อหกฟลูออรีนเป็นธาตุที่มีค่าเลข electronegativity สูงสุด ในสารประกอบทุกชนิดจะมีเลขออกซิเดชันลบหนึ่งเสมอ เพราะนั้นอันนี้ฟลูออรีนตายตัวลูกเป็นตัวอื่นไม่ได้เลยเป็นได้แค่ลบหนึ่งอย่างเดียว นะคะ อ่าข้อเจ็ดผลรวมของเลขเลขออกซิเดชันของธาตุในสารประกอบมีค่าเป็นศูนย์นะคะลูกมีค่าเป็นศูนย์อันนี้เป็นของโพแทสเซียม แมงกานีสออกซิเจนพอรวมกันแล้วมันเท่ากับศูนย์ ไม่ว่าของค่าตัวไหนก็ตามนะคะรวมกันแล้วเป็นค่าเท่ากับศูนย์ค่ะผลรวมหมายถึงว่าเอาของแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันอย่างเช่นของ ของ K บวกของ เอ็ม เอ็น บวกของ O มีสี่ตัวนะคะตรงนี้มันจะเท่ากับศูนย์ หมายถึงว่าเอาเลขออกซิเดชันของแต่ละตัวมารวมกันแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับศูนย์เสมอ นะคะถ้าไม่เท่ากับศูนย์แปลว่าผิด ข้อแปดผลรวมของเลขออกซิเดชัน ของไอออนเท่ากับจำนวนประจุของไอออนนั้น อันนี้เป็นประจุ ผลรวมของ นะคะผลรวมของ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ นะคะ ตรงนี้เป็นลบหนึ่งเพราะนั้นผลรวมมันก็จะเท่ากับลบหนึ่งก็จะกลายเป็น เอ็ม เอ็น บวก สี่ โอ เท่ากับลบหนึ่งเท่ากับประจุมัน นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเราหากันยังไง นะคะ อ่าไปดู ไอออนลบกันที่นักเรียนควรจะต้องรู้จักนะคะไอออนลบและไอออนบวกที่เราจะต้องใช้ ในการหาเลขออกซิเดชัน นะคะไอออนลบนี้นักเรียนสามารถ search ได้นะคะใน Google เลย พิมพ์คำว่า ไอออนลบของพันธะไอออนิกมันก็จะขึ้นมาเป็นความรู้เดิมจากเรื่องของพันธะไอออนิกนะคะที่นักเรียนจะต้องรู้จักไอออนลบว่ามี ไอออนกี่ลบนะคะ อย่างเช่นไฮดรอกไซด์ไอออนเนี้ยมีประจุหนึ่งลบนะคะ เปอร์มังกาเนตไอออนมีประจุหนึ่งลบไซยาไนด์หนึ่งลบ หรือคาร์บอเนตสองลบนะคะซัลเฟตสองลบพวกนี้นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะเอาไปใช้ในการหาเลขออกซิเดชันเพราะว่าสารประกอบบางตัวอยู่ในรูปของสารประกอบไอออนิก ถ้าเราแยกไอออนบวกไอออนลบออกจากกันได้ จะทำให้เราหาเลขออกซิเดชันได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราไปศึกษาตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ หาเลขออกซิเดชันของคาร์บอนเนาะในคาร์บอนไดออกไซด์ตัวที่ขีดเส้นใต้เนี่ยนะคะคือตัวที่เราจะหาค่าเลขออกซิเดชันคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารประกอบนะคะเรียน เพราะนั้นผลรวมของเลขออกซิเดชันของสารประกอบมีค่าเท่ากับศูนย์ครูก็เลยเขียนย่อๆเป็น ซี โอ สอง เท่ากับศูนย์นะคะ C ไม่รู้ค่าบวกด้วยออกซิเจนมีสองอะตอม ตรงนี้นะคะ ใส่ตัวข้างหน้า มีสองอะตอม ออกซิเจนในสารประกอบทั่วไปมีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบสองนะคะ เอามาบวกกัน เพราะผลรวมนะคะ ผลรวมก็คือเอามาบวกกัน มันก็จะเท่ากับศูนย์กลายเป็นคาร์บอนลบสี่เท่ากับศูนย์ย้ายลบสี่ไปก็จะเป็นบวกสี่เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของคาร์บอนก็เท่ากับบวกสี่นะคะ ตัวอย่างที่สองหา ซี อาร์ ใน ซี อาร์ สอง โอ เจ็ด สองลบนะคะ อันนี้เป็นไอออนเนาะ เราเห็นประจุ เพราะฉะนั้นผลรวมของเลขออกซิเดชันของไอออนเท่ากับประจุของไอออนนั้น ครูก็เลยเขียน ซี อาร์ สอง โอ เจ็ด สองลบเท่ากับลบสองเลย เท่ากับประจุมันนะคะ ซี อาร์ มีสองอะตอม แล้วก็เอาสองมาไว้ข้างหน้า ซี อาร์ ออกซิเจนมีเจ็ดอะตอม ก็เอาเจ็ดมาใส่ข้างหน้า คูณด้วยลบสองนะคะ ก็เท่ากับประจุก็คือลบสองกลายเป็น สอง ซี อาร์ ลบสิบสี่ เท่ากับลบสอง ย้าย สิบสี่ ไปบวกกับสองก็เป็นบวกสิบสองนะคะ หา ซี อาร์ เดียวย้ายสองเข้าไปหารนะคะสองหารสิบสองก็เป็นบวกหก เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของโครเมียมก็เท่ากับบวกหกนะคะ ต่อไปหาเลขออกซิเดชันของ เอ็ม เอ็น ใน เอ็ม เอ็น สอง โอ เจ็ด อันนี้เป็นสารประกอบนะคะ เป็นสารประกอบ เพราะฉะนั้นผลรวมของเลขออกซิเดชันของมันก็เท่ากับศูนย์ เอ็ม เอ็น มีสองอะตอมก็เอาสองมาคูณหน้า เอ็ม เอ็น โอ มีเจ็ดอะตอมก็เอาเจ็ดมาคูณด้วยลบสองแล้วก็เท่ากับศูนย์นะคะ สอง เอ็ม เอ็น เท่ากับสิบสี่ เอ็ม เอ็น เดียวก็เท่ากับบวกเจ็ดนะคะ เลขออกซิเดชันของ เอ็ม เอ็น ก็เลยเท่ากับบวกเจ็ดนะคะ ต่อไปหา เอ็ม เอ็น เอส โอ สี่ ในกรณีนี้ เป็นสารประกอบไอออนิกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแยก แยกไอออนของมันได้ นะคะ ก็จะเป็น เอ็ม เอ็น เอส โอ สี่ เมื่อกี้ไอออนลบเป็นลบสองนะคะ เราไม่หา S หนึ่งตัว O มาสี่ตัวนะคะนักเรียน อันนี้จะแยกเป็นไอออนบวกกับไอออนลบแยกกันตรงนี้เลย ก็เป็น เอ็ม เอ็น บวกกับลบสองของซัลเฟตเลยเท่ากับศูนย์ เพราะนั้น เอ็ม เอ็น ก็เลยมีค่าเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสองนะคะ อันนี้เป็นกรณีของสารประกอบไอออนิก ตรงนี้นะคะ เป็นไอออนิก แยกไอออนบวกกับไอออนลบออกจากกันมันจะหาง่ายขึ้น ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น ซี สอง โอ สี่ สองลบ อันนี้เป็นไอออนเนาะ ผลรวมของเลขออกซิเดชันของตัวนี้ก็เท่ากับลบสอง เท่ากับประจุมันนะคะ C มีสองอะตอมก็สองคูณ C บวกกับ ออกซิเจนมีสี่อะตอมก็ไปคูณกับลบสอง นะคะ ผลรวมของมันเท่ากับลบสอง สอง C ก็เท่ากับ บวกสี่เป็นสองสี่แปดย้ายไปเป็นบวกแปดเนาะ ลบสองก็เหลือ หกนะคะ คาร์บอนย้ายสองไปหาร คาร์บอนก็เลยเหลือบวกสาม เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของคาร์บอนก็เท่ากับบวกสามนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนลองมาหาเลขออกซิเดชันจากโจทย์ที่ครูให้นะคะ ลองดูนะคะว่าทำได้ไหม นะคะ ให้นักเรียนหาเลขออกซิเดชันของธาตุที่ขีดเส้นใต้ นะ มันจะมีธาตุที่ขีดเส้นใต้อยู่ สิบสองข้อ สิบสองข้อไปลองดูนะคะว่าทำได้ไหม ไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้นะคะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือแบบเรียนเคมีสี่หน้า แปดสิบสามถึงแปดสิบหก นะคะ มันจะเป็นเรื่องของเลขออกซิเดชัน นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมแล้วลองทำโจทย์ใน สิบสอง ข้อนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ ในการหาเลขออกซิเดชันครูก็มี ใบความรู้และก็ใบงานอยู่ใน Classroom นะคะ ขอให้นักเรียนเข้าไปศึกษาใบความรู้และทำใบงานที่ครู ให้ไว้นะคะ ข้อไหนไม่ได้ โทรมาคุยหรือไลน์มาถามได้ นะคะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ